หน้าโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสอันดีที่เราทุกคนยังมีชีวิตอยู่ความเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรงก็ไม่มีจงพากันตั้งอกตั้งใจนั่งสมาธิภาวนา สงบก,กายสงบวาจาสงบจิตนั่งขัดสมา็ิให้ได้ทุกทุกคนเมื่อนั่งเสร็จเรียบร้อยตั้งใจบริกรรมเอาพุทธคุณเป็นอารมณ์พุทธคคุณคประพุทธเจ้านั้น เป็นของดีวิเศษผู้ใดเลื่อมใสในคนุณกระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตัดไว้ว่าผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่ก็จะมีความสุขกายสบายใจเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจย่อมไม่เกิดมีขึ้นแก่บุคคลผู้นั้น คือผู้เลื่อมใสในคุณสรพพุทธเจ้าในทานศีลภาวานาที่พระองค์บำเพ็ญมามากมายจนได้ตรัสรู้เป็นสรพพุทธเจ้าแค่นั้นเราต้องเจริญน,นึกถึงกราบไหว้บูชาด้วยเสียงกล้าว เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นยากที่จะได้มาอุบัติบังเกิดขึ้นในโลกแต่ละครั้งละข่าวเรามีชีวิตได้กราบไหว้บูชาคุณพระพุทธเจ้าได้กราบไหว้คุณพระธรรมได้กราบไหว้คุณพระอริยสงฆ์เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาล แม่บุคคลผู้นั้นไม่ว่าใครๆในโลกนี้เขาตายไปเมื่อใดเวลาใดก็จะไม่ไปโซอบายไม่ไปเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรชนเขาเหล่านั้นจะไปสู่สวรรค์เทวโลกพรมโลกจนถึงนิพถาน เพราะความเลื่อมใสศรัทธาเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทางกายวาจาจิตตามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรเขาก็ทำตามอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเวลาเรานั่งสมาธิภาวนานั้นไม่ต้องคิดไปหาท่านอยู่ที่โน่นที่นี่ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็สอนว่าให้น้อมเข้ามาอยู่ในใจพระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี้พระพุทธเจ้าอยู่ที่เรากราบไหว้บูชาละละลกถึงพระธรรมประสงค์ก็อยู่ที่นี้ให้น้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามาตั้งให้มั่น สงบโยให้ได้ทุกเวลาเตือนจิตใจของตัวเองว่าอย่าได้ประมาทมราณะภัยคือความตายนั้นมันใกล้เข้ามาขยับเข้ามาใกล้ที่สุดเราคิดเอาเองว่ายังไกลอยู่เพราะเรายังเด็กอยู่ยังหนุ่มอยู่ยังแข็งแรงอยู่ แม้แกเท่าแล้วก็ยังเดินไปมาได้โยให้นันอย่าได้นิ่งนอนใจการภาวนาละอิเลสให้หมดสิ้นไปก่อนซึ่งความตายนั้นเป็นดีวิเศษไม่มีอะไรดีวิเศษเท่าเทียมการภาวนาไม่มีอะไรสิ้นเปลือง นั่งโยก็ภาวนาพุทธโธได้ยังไม่หลับก็ภาวนาพุทธโธได้หลับแล้วก็แล้วไปตื่นขึ้นมาก็พุทธโธเป็นที่พึ่งเตือนจิตเตือนใจของเราให้ได้ทุกเวลาพระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระพุทธเจ้าอยู่ภายใน เป็นโอบายเตือนใจไม่ให้ใจคิดฟุง้งซ่านไปภายนอกเมื่อคิดฟุง้งซ่านไปภายนอกแล้วว่าห àng, ่างไกลจากพระพุทธเจ้าห่างไกลจากพระธรรมห àng, ร่างไกลจากพระสงฆ์พระพุทธเจ้าพระธรรมประสง์ท่านจึงให้น้อมเข้ามาในเวลาปัจจุบันนั้นว่าพระพุทธเจ้าอยู่นี่พระธรรมอยู่นี่พระสงฆ์อยู่นี่ ไม่ควรคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นเมื่อผู้มองเห็นว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี้ก็ภาวนาอยู่ที่นี้สงบกายสงบวาจาสงบจิตอยู่ที่นี้นั่นแหละได้ชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีโยภายในพุทโธพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปที่ไหน องค์ของท่านไปสู่นิพพานเป็นเรื่องของท่านส่วนพระธรรมพระวินัยข้อห้ามต่างๆมีอยู่ในโลกมีอยู่ในพุทธศาสนาพระองค์ทรงประดิษฐานไว้ให้เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล จะได้นำมาภาวน,นาทำความเปี่ยนรักกิเลสเพราะว่ากิเลสความโกรธกิเลสความโลภก,กิเลสความหลงนั้นมันมีอยู่ในตัวในกายวาจาจิตของคนของสัตว์ทั้งหลายของเทวดายินพรมใครๆก็ตามถ้ายังอยู่ในโลกนี้ จิเลสเหล่านี้มันจะหุ้มห่อล้อมลอกกายวาจาจิตของบุคคลตูนั้นอยู่ถ้าผู้นั้นไม่ปฏิบัติบูชาภาวนาจิเลสทั้งหลายลาคโทสะโมหะมันจะล่มโจมตีเอาฆ่าทำลายให้ผู้ปฏิบัติธรรมนั้นท่อแท้ออนแอในหัวใจ จะไม่ลุกขึ้นภาวานาได้เลยเมื่อเราตื่นแล้วโรคสึกแล้วสูงรงก็คือว่าสงออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะไม่ต้องไปยึดเอาถือเอากิเลสราคะโทสะโมหะในโลกจงเป็นผู้ปล่อยวางเลิกและวางเฉยให้ได้ ทำใจให้สงบตั้งมัน่นรวบรวมเอาจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจของเราให้ได้เมื่อจิตใจดวงนี้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในกายในจิตอยู่ภายในความว่าเววิตกวิจารณ์ก็ไม่มีเรียกว่าพุโทโธอยู่ในดวงใจ พุทธพุทธออยู่ในดวงใจไม่ต้องไปหาที่อื่นหาไปที่อื่นหลงไปที่อื่นนอกจากจิตใจของตัวเองชื่อว่าเป็นคนหลงคนพาลคนเมาคนไม่ภาวานาคนไม่ตั้งอกตั้งใจไม่ทำใจของตัวเองให้มีความสงบหรังครับ ยงได้เล่าร้อนด้วยกิเลสตัณหามานะทิฏฐิไม่มีที่จบที่สิ้นได้แลียว,ว่าตัณหาพาเป็นไปในายใจมนุษย์คนเราเคอกามะตัณหาความรักใคร่พอใจในกามทั้งหลาย ภาวะตัณหาความยินดีพอใจในพบต่างๆในที่ยอยู่อาศัยวิภาวะตัณหาเรียกว่าตัณหาไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี้อะไรต่อมิอะไร,นนะไรมันจุกจิกอยู่ตลอดการไม่เลิกละไม่ตัดให้มันขาดเมื่อตัณหาเหล่านี้มันไม่ขาดสะบั้นหันแหลกลงไปแล้ว ที่เศร้าเหงานอนก็นอยู่ที่นั้นฟุ้งซ่านลำคาญก็อยู่ที่นั่นกามฉันก็นอยู่ที่นั้นพยาบาทก็อยู่ที่นั้นทีนมิตะความร่วงเหงาเหานอนก็นอยู่ที่ใจ <c oughs> ความสงสัยในธรรมความสงสัยในโลกก็สงสัยอยู่อย่างนั้น <c oughs> เพราะว่ากิเลสนิวรมันมีอยู่ ความฟุ้งซ่านลำคาญคือว่าไม่ตั้งใจภาวนาจริงๆถ้าตั้งใจภาวนาจริงๆเนึกเอาพุทธคุณทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกอยู่จะไปวุ่นวายอะไรภายนอกนั้นพุทโธอยู่ที่นี้พุทโธอยู่ที่ใจพุทโธอยู่ที่กายพุทโธอยู่ที่วาจาพุทโธอยู่ที่จิตใจสงบ เจิตใจตั้งมั่นจิตใจเชื่อร่วมใสในพุทธศาสนาจริงๆโยที่นี้ปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิวิญโยชนทางหลายผู้ปฏิบัติทางหลายพึ่งรู้แจ้งปัจจตังจำพอจิตจ็ตใจดวงผู้รู้โยที่ไหนก็ต้องมาสงบระง,งับอยู่ที่นี้ ทำความเกียนแพ่งโยในจิตในใจของตัวเองดีกว่าปล่อยให้ฟุ้งซ่านลำคานไปตามอำนาจกิเลสความโกรธบังคับให้เป็นไปกิเลสความโลภบังคับให้เป็นไปกิเลสความหลงบังคับให้เป็นไปเธอไม่ตั้งใจรวบรวมจิตใจของตัวเองชิตใจมันก็ ไม่มีทางสงบระงับได้ทาหาวารวบรวมกำลังเข้ามาตั้งภายในพุโทโธให้ได้ทุกลมหายใจเข้าหายใจออกและลมหายใจเข้าออกก็ให้มองเห็นว่าอายุหรือวาชีวิตของสัตว์ทั้งหลายมันห้อยอยู่แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เอง ตราบใดลมหายใจยังมีอยู่ก็คือว่ายังมีชีวิตอยู่นั่นเองถ้าลมหายใจในี่แหละขาดสะบั้นหันแหลกลงไปเมื่อใดเวลาใดแล้วบุคคลผู้นั้นก็จะเหลือแต่สิ่งปฏิกูลเปื่อยเน่าพุพังเท่านั้นเองพุทโธไม่ทะอ,อยู่อน,นาคตพุทโธไม่จะอ,อยู่อดีต พุทธออยู่ในปัจจุบันพุทธอมีอยู่เดี๋ยวนี้ขณะน,นี้แนวกราบไหวบูชาพุทธออยู่ในดวงใจเมื่อพุทธออยู่ในดวงใจใจของเราก็ให้มาอยู่ในเนื้อในตัวในจิตในใจนี้ควบคุมรักษาเอาดวงจิตดวงใจของตนไม่ให้เกิดความสมาธิมัวเมา ใจคนเราเมื่อมันประมาทมัวเมาแล้วเรียกว่าไม่รู้สึกตัววุ่นวายไปหมดถ้ารวบรวมเข้ามาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกใครเป็นผู้รู้ว่าลมหายใจก็คือจิตใจของคนเรานั่นเองลมเข้าไปลมออกมาเป็นเรื่องของถาดลม รูปร่างกายของคนเราที่เรามานั่งอยู่นี่ก็คือว่าธาตุดินธาตุดินก็เหมือนดินภายนอกนั่นและธาตุน้ำก็เหมือนน้ำภายนอกแต่มันมาอยู่ในเนื้อในหนังนี้ก็เรียกว่าเป็นธาตุน้ำภายในธาตุไฟได้แก่ความอบอุ่นความร้อนธาตุลมได้แก่ลมหายใจเข้าออก ร่างกายของคนทั้งหลายก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมรวมจิตใจเข้ามาตั้งภายในอย่าให้จิตใจมันว่าวุ่นไปอยู่ใต้อำนาจกิเลสธรรมดากิเลสนั้นท่านเจียบอุปมาเหมือนคนตาบอดธรรมดาคนตาบอด ทั้งสองข้างจะไปทางไหนทางไหนย่อมไม่สะดวกเพราะตาบอดเพราะไม่เห็นด้วยตนเองว่าที่ไหนสูงที่ไหนต่ำที่ไหนเป็นหลุมเป็นบอ่อที่ไหนเป็นต้นไม้เป็นสิ่งที่จะมาทำให้ทุกข์ให้เดือดร้อนเจ็บปวดทุกขเวทนาคนตาบอดไปไหนก็ลำบาก เพราะไม่รู้ไม่ภาวนาฉันใดคนที่ตาดีนี่แหละแต่ไม่ภาวนาไม่ละอิเลสความโกรธโลภหลงในจิตในใจของตนออกไปในใจนั่นแหละมันเหมือนตาบอดมันมองไม่เห็นรู้ไม่ได้ว่าอะไรอะไรอยู่ในตัวในใจของเราอิเละความโกรธอยู่ในใจก็ไม่รู้ กิเลสความโลภความอยากในใจตัวเองก็ไม่รู้กิเลสความหลงในจิตในใจตัวเองก็ไม่รู้เมื่อจิตใจไม่รู้อันนั้นแหละเรียกว,ว่าเป็นคนตาบอดในหรือว่าบอดตาใสตาเมินอยู่แต่ว่ามันบอดบอดที่ไม่รู้ทำคําสอนพระพุทธเจ้าบอดที่ภาวนาพุทโธไม่ได้ แต่ความลุ่มร้องมัวเมาไปจะาตามอำนาจกิเลสรู้ได้เข้าใจต่อไปให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาให้ได้ทุกอิรียาบทยืนเดินนั่งนอนให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เมื่อมีภัยอันตรายมาถึงตัวเข้าเมื่อใดเวลาใดก็ไม่ต้องวิตกวิจารเพราะเราได้ภาวนาไว้แล้วได้ละกิเลสความโกรธให้หมดไปแล้วได้ละกิเลสความโลภให้หมดไปแล้วได้ละความกิเลสความหลงให้หมดไปแล้วจิตใจก็ไม่วาวาภวาลมมีแต่ภาวนาลูกเดียวภาวนาเรื่อยไป อยู่ในตัวอยู่ในใจอยู่ภายในไม่ไปอยู่ภายนอกไม่ลหลงไหลไปอยู่ใต้อำนาจปฏิบัติของผู้ปฏิบัติจะต้องเจริญภาวาตั้งใจอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแลาว่าทุกลมหายใจเข้าออกหรือยิ่งกว่าลมหายใจเข้าออก จิตใจของผู้นั้นก็จะพ้นจากความทุกข์ความเล่าร้อนด้วยกิเลสตัณหามานะทิฏติดวงจิตดวงใจก็จะผ่องใสสะอาดต่อ,ต,อต่อไปเสมอ,อฉะนั้นอุบายธรรมอีวังกง็มีด้วยประกาศนี้ สัพพิติโยวิวัตทันตุสัพพะโลกโะโนัสตุมาติปวัตวันตราโยโสขิเทคายุโกภวะอภิวาธนาสีริชนิจังวุทธาปัจายิโนจตตาโรธรรมาวทันติอายุวันโนโสุขังภาลัง